เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปหนึ่งวันนะเดี๋ยววันนี้ทดแทนให้แบบยาวๆเลยแล้วกันก่อนหน้านี้นะครับมีฝนตกพายุเข้านะครับทำให้หมู่บ้านเราดับหมดเลยนะไฟดับหมดเลยเนาะผมก็นึกขึ้นมาได้นะครับว่าเอ้ยเรามีสปอตไลท์ของมาซารุเขาอยู่นะก็ได้ทดลองมานำออกมาใช้ดูนะฮะผลที่ได้ออกมานี่มันเกินคาดมากๆเลยนะครับมันสว่างมากๆเลยนะฮะถ้าเป็นภาษาบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าหุ่งเอิงเติงเลยประมาณนี้นะฮะมีหน้าครับพี่ไก่เขาชอบใช้ครับเวลาเขากลับบ้านยังไงเขาจะยืมตัวนี้ไปใช้ก่อนนะเพราะว่าตามถนนหนทางตามบ้านผมเนี่ยจะไม่มีไฟฟ้านะครับไม่ใช่สิอธิบายไงดีก็คือแบบเสาไฟฟ้าที่มีไฟอะครับมันจะไม่มีไฟตรงเสาไฟฟ้าแล้วถ้ายิ่งฝนตกนิดฝนตกหน่อยครับไฟดับแบบนี้ก็จะมืดครึ้มหมดเลยนะครับก็ถือว่าสปอตไลท์ของมาซารุใช้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าใส่แค่แบตลงไปแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับก็น้ำหนักเบาดีครับใช้งานง่ายด้วยนะก็น่าจะเหมาะกับคนต่างจังหวัดอย่างพวกเรานะครับเวลาฝนตกนิดฝนตกหน่อยอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะมันมันดับง่ายครับไฟดับง่ายมากๆเลยส่วนใหญ่แล้วนะครับเวลาผมหยิบจับอะไรขึ้นมาใช้งานกันจริงๆเนี่ยคนจะชอบตามนะครับซื้อตามอะไรแบบนี้คลิปผมก็จะลงทั้งสามช่องทางเลยนะฮะแต่ถ้าอยากได้สินค้าที่ผมใช้งานจริงๆอะไรแบบนี้ผมจะเก็บไว้หน้า
ก่อนเนาะ ฮะ นะฮะ นะครับ นะเอา ส่วน แล้วเนาะ
showcase ใน TikTok ชื่อผมมาจำง่ายนะฮะทำไปเรื่อยไม่มีสาระครับผมเข้าไปที่
นะครับ
TikTok ได้เลยนะครับแล้วกดที่โปรไฟล์ครับแล้วก็กดที่ showcase ก็จะเห็นสินค้าที่ผมเอามาใช้งานจริงๆเลยถัดมาอีกหนึ่งวันนะครับคือวันที่ผมไม่ได้ลงคลิปนั่นเองนะพี่ไก่ก็ได้เริ่มทำเกี่ยวกับลิฟต์นะครับถ้าถามว่าผมเป็นอะไรนะครับตรงข้อเท้าของผมนะครับผมแบบประมาณว่าผมเป็นทุกปีนะครับส่วนใหญ่แล้วผมจะเป็นในช่วงหน้าฝนนะข้อเท้าของผมจะชอบพลิกหรือแพลงบ่อยนะแล้วผมก็จะเป็นทั้งสองข้างเลยนะครับปีนี้เป็นข้างซ้ายปีหน้าจะสลับเป็นข้างขวาอะไรประมาณนี้แล้วทำไมต้องเป็นตอนหน้าฝนนะครับคือผมเนี่ยเออจะชอบลื่นนะครับคือบ้านเราต่างจังหวัดของเราจะเป็นดินนะฮะโอกาสที่เราจะเดินแล้วลื่นเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยนะครับตัวของผมนะข้อเท้าของผมเนี่ยมันเคยขาดมาแล้วนะครับเขาเรียกเอ็นขาดเมื่อเอ็นมันขาดออกจากกันนะครับมันก็มีแค่ผังผืดออกมาเกาะไว้แค่นั้นเองนะครับเวลาลื่นนิดเดียวนะครับก็เรียบร้อยครับผมก็ประมาณว่าแบบว่าพลิกหรือแบบว่าเขาจะพังผืดมันขาดออกจากกันนะผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะเอาเป็นว่าพูดง่ายๆว่าผมชินแล้วนะฮะชินแม้กระทั่งจนไม่ต้องไปหาหมอแล้วอารมณ์ประมาณนั้นนะครับใช้เวลารักษาเองประมาณ
นะฮะ นะฮะ ส่วน นะฮะ แล้ว แล้ว ในส่วน เนาะ นะฮะ
หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็หายครับส่วนงานของวันนี้นะครับพี่ไก่ก็จะเริ่มทำลิฟต์นะครับในส่วนที่ค้างคาอยู่เป็นชิ้นสุดท้ายนะโดยเราจะทำการรื้อออกใหม่ทั้งหมดเลยนะรวมไปถึงในส่วนของทางมอเตอร์ด้วยนะครับเพื่อต้องการทำการเชื่อมนะคือเราจะเชื่อมพอกแกนตรงกลางมันนะฮะตรงที่พี่ไก่กำลังเจียอยู่นี่ครับเพื่อไม่ให้สลิงมันตกล่องเพราะตอนที่เราได้มานะครับสลิงมันหมุนแล้วมันตกล่องมันก็เลยกระตุกตึกลงไปนะครับมันก็เลยดูแปลกๆนะทำใหม่ดีกว่าส่วนช้างนะครับไม่ค่อยเดินผ่านเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้มีเฮลิคอปเตอร์มาบินผ่านหน้าบ้านของพวกเราแทนนะไม่รู้จะงานช้างกว่าช้างหรือจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันตอนนี้เหล็กที่เราจะทำในส่วนของลิฟต์นะครับมันหมดนะฮะให้เพื่อนไปซื้อให้อยู่นะครับทางน้าเขากับพี่ไก่นะครับก็มาเรียงอิฐตามขอบอะไรต่างๆครับให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นผ่านไปสักพักนึงนะครับเหล็กก็มาส่งแล้วครับแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเย็นแล้วพี่ไก่กับน้าเขาเลยมาจับมือกันนะครับร่วมกันทำรั้วให้เสร็จก่อนจะได้จบกันไปทีละงานทีละงานกันไปประมาณนี้ฮะตกตอนเย็นนะครับน้องๆก็มาขอเล่นน้ำนะครับแต่วันนี้เล่นน้ำไม่ได้ผมเพิ่งใส่สารปรับสภาพน้ำไปนะน้องๆก็เล่นลูกบอลยักษ์ของเราไปก่อนแล้วกันนะสนุกสนานเหมือนกันเช้าวันถัดมานะครับคือวันนี้นี่เองนะวันที่
ส่วน นะฮะ ครับ คือ นะครับ ส่วน ตอน เวลา นะฮะ นะครับ ครับ นะฮะ
สิ สิบแปด กรกฎาคมนะวันนี้ทางด้านพี่ไก่และทีมงานนะครับก็จะเดินหน้าทำเกี่ยวกับลิฟต์ทั้งหมดเลยครับต้องทำให้เสร็จไวๆครับก่อนวันที่
วันนี้
ยี่สิบสาม นี้นะสรุปแล้วลิฟต์ที่เราซื้อมานะครับเราไม่แทบจะไม่ได้ใช้เลยเราทำใหม่ทั้งหมดเลยนะพี่วิรัตของเราก็ขับมอไซค์มาช่วยด้วยนะครับเนี่ยกะว่าจะมาหามาเที่ยวพักผ่อนกันนะครับมาช่วยตัดเหล็กเจียเหล็กซะงั้นเลยนะพี่เขามาหาเรารอบที่สองแล้วนะครับขับรถมาจากคลองเตยเนาะจากกรุงเทพของเรานั่นเองนะฮะขับมอไซค์มาคนเดียวเลยนะปีที่แล้วเขาก็มานะครับปีนี้เขาก็มาอีกนะฮะขอบคุณมากๆครับส่วนตัวหญ้านะครับเรายังรดน้ำทุกๆสองชั่วโมงอยู่นะแล้วก็ในส่วนของบ่อปลาตรงนี้ครับผมให้น้องทำการเคลียร์ใหม่หรือใหม่ออกทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวมาทาสีแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ให้หมดเลยนะผมก็ได้รับพนักงานมาเพิ่มสองคนนะฮะคือคนข้างๆบ้านนั่นเองนะครับเขาเองก็จะได้มีรายได้ครับมีตังไปโรงเรียนด้วยนะได้รู้ว่าการทำงานหาเงินเนี่ยมันเป็นยังไงครับจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่ตัดมาทางด้านพี่ไก่กันต่อนะครับทางนี้ก็พี่ไก่ก็เริ่มทำเอ่อโครงด้านบนแล้วนะฮะส่วนทางด้านน้องๆเด็กๆนะครับก็ช่วยกันล้างบ่อปลาใหม่ให้หมดเลยนะครับบ่อแรกของเราก็จะเป็นพวกปลารวมครับรวมถึงปลากั้งด้วยกั้งที่ผมเลี้ยงในบ่อรวมนี่ครับผมกะว่าจะทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ฮะตัวใหญ่มากแล้วนะฮะแล้วผมก็จะเลี้ยงพวกปลาซิวปลาสร้อยปลานิลตัวเล็กๆไว้นะให้ปลากั้งของเราได้กินเป็นอาหารปลาอารมณ์ประมาณนี้ส่วนปลาตัวอื่นๆนะครับที่ตัวใหญ่แล้วเช่นปลานิลตัวใหญ่นะครับหรือปลาหมอตัวใหญ่ผมก็ปล่อยลงบ่อสระใหญ่เลยนะฮะตัดมาดูทางด้านพี่ไก่บ้างนะครับพี่ไก่ก็เริ่มยึดโครงซ้ายขวาแล้วก็เริ่มวัดขนาดของฐานยืนแล้วนะฮะตัวของลิฟต์จะยืนได้แล้วนะครับแต่ผมยังยืนไม่ได้นะฮะต้องนั่งอยู่แบบนี้ครับ
นะฮะ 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 ครับ ผม นะฮะ นะฮะ จะ นะครับ ปลา เพื่อ ส่วน
ส่วนพี่วิรัตของเรานะครับแขกที่จะมาเยี่ยมเยือนเราหวังจะมาพักผ่อนนะครับก็ทำงานช่วยเราอย่างเมามันเลยนะฮะยิ่งได้ทดลองใช้เครื่องไม้เครื่องมือของมาซารุด้วยนะยิ่งชอบเลยนะครับส่วนทางด้านน้องๆนะครับก็ล้างบ่อปลาได้ประมาณนี้ครับปลาซิวปลาสร้อยของเราก็แทบจะไม่เหลือเลยนะฮะมันนอกน้ำก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปหาช้อนเอาใหม่นะครับข้างๆห้วยเรามีเยอะนะฮะเอามาให้ปลาช่อนกั้งเราได้กินนะครับแต่ถ้าพูดถึงนะครับย้อนกลับไปอีกรอบนึงครับจำหอยขมยักษ์รัตนะได้ไหมครับที่ผมเอามาปล่อยในบ่อนี้เป็นครั้งแรกเลยนะตอนนี้ไม่เหลือสักตัวแล้วนะครับไม่รู้ไปไหนหรืออาจว่าเป็นเพราะผมไม่เคยถ่ายน้ำหรือเปล่าก็อาจจะเป็นได้นะครับน่าจะตุยหมดแล้วนะไหนๆก็ไหนๆครับผมนั่งอยู่เฉยๆนะครับก็พาน้องๆนะครับมาปะเออในส่วนของลมยางของเรานะสามตัวนี้ร่วงหมดทุกตัวเลยนะไม่รู้จะปะอยู่หรือเปล่านะในวันนี้นะครับก็ถือว่าแบ่งหน้าที่กันทำเยอะพอสมควรนะครับเพราะมีคนช่วยเยอะทางน้าก็เริ่มตัดเหล็กทำโครงของภายในลิฟต์นะครับส่วนทางด้านพี่วิรัตนะครับเชื่อมเป็นนะฮะก็เชื่อมได้เลยนะครับส่วนทางด้านของผมกับน้องๆนะฮะก็มาปะอย่างที่ผมบอกไปครับรอยรั่วของเอ่อตุ๊กตายางเราต่างๆแล้วตอนนี้ครับม้ายูนิคอร์นของเราก็ไม่มีปีกแล้วนะฮะส่วนทางด้านพี่ไก่นะครับก็จะยึดโครงลิฟต์เข้ากับตัวบ้านนะเพื่อให้มันแน่นหนามากขึ้นนะครับตัวบ้านก็แน่นด้วยเหมือนกันนะฮะ
นะฮะ นะฮะ นะ ครับ เนาะ เนาะ
และนี่ก็คือเสียงการอัดน็อตของพี่ไก่นะครับน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะพี่ไก่แกจะชอบมากเลยครับอัดน็อตตัวใหญ่ๆแบบนี้สบายๆครับแกชอบชอบนะฮะมาถึงในช่วงตอนเย็นนะครับก็มีพัสดุมาส่งของเราทางหน้าบ้านเพราะว่าถ้ามาส่งทางหลังบ้านมันเข้าลำบากนะครับเขาเลยมาส่งทางหน้าบ้านนะฮะก็ได้ให้น้องออมลองแกะดูครับว่าเป็นอะไรนะครับทางด้านพี่ไก่ก็เดินมาดูนะครับก็งงเหมือนกันครับว่ามันคืออะไรนะก็ได้เฉลยให้พี่ไก่ได้ฟังนะครับคือตรงนี้เป็นราวตากผ้าแบบอัตโนมัตินะฮะพี่ไก่ก็ยังงงอยู่ดีครับราวตากผ้าอะไรจะอัตโนมัติได้นะเพราะโดยปกติแล้วพวกเราใช้ไม้ไผ่นะครับในการตากผ้าเนาะหรือไม่ก็หาแขวนตามต้นไม้อะไรต่างๆทั่วไปนะพี่ไก่ก็ไม่ดีรอที่จะประกอบนะครับเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันนะมันจะอัตโนมัติยังไงนะครับถ้าถามว่าราวตากผ้าตัวนี้ประกอบยากไหมไม่ยากครับผมว่าผู้หญิงก็ทำได้ครับพี่ไก่มองแบบแป๊บเดียวก็รู้แล้วราวตากผ้าตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดประมาณสามสามสี่
ครับ นะฮะ ส่วน ผมฮะ นะครับ นะฮะ นะฮะ
ฟังก์ชันนะครับอันแรกนะครับก็จะเป็นแบบยืดหดได้นะครับพร้อมกับรีโมทที่มีปุ่มให้กดด้วยนะฮะก็มีกดแบบขึ้นแบบลงนะฮะแล้วก็มีการเป่าพัดลมเพื่อให้เป่าผ้าได้แล้วก็มีรังสี
มา นะครับ
ยู วี นะครับเพื่อฆ่าเชื้อแต่ที่ผมสั่งมาเนี่ยผมจะไม่เอามาตากผ้านะอย่างที่บอกครับพวกผมอาจจะไม่ถนัดในการตากผ้าแบบนี้นะครับเป็นราวแบบไม้ไผ่จะดีกว่านะฮะตอนนี้ผมอยากรู้นะครับว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงครับผมก็ลองให้พี่ไก่มาลองแขวนดูก่อนแล้วกันนะครับแล้วเราก็ทดลองกดฟังก์ชันต่างๆดูครับว่าเป็นยังไงนะฮะอันดับแรกนะครับเราก็ลองกดสไลด์ลงมาก่อนนะครับว่ามันได้ระยะทั้งหมดกี่เมตรนะฮะแล้วก็ทดลองในส่วนของพัดลมเป่านะครับรวมไปถึงรังสี
ก็ รวม
ยู วี ที่ไฟตรงกลางด้วยนะถือว่าการทำงานครบครันดีเหมือนกันนะฮะเผื่อใครสนใจก็ไปดูใน
ก็ ถ้า
TikTok ผมได้นะตัวนี้ก็น่าจะพันกว่าบาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดสินค้าสมัยนี้เทคโนโลยีสมัยนี้ค่อนข้างจะถูกนะฮะหลายๆคนก็อาจจะเจอกันแล้วนะครับแต่ผมไม่เคยเจอนะฮะอะไรที่พวกผมไม่เคยใช้ไม่เคยพบเห็นมาก่อนผมจะลองสั่งซื้อมาเสมอนะครับก็อารมณ์ง่ายๆครับบ้านนอกบ้านนอกนั่นเองนะครับไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็เดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าไอ้ราวตากผ้าที่ผมสั่งมาเนี่ยแต่ผมไม่เอาใช้เป็นราวตากผ้าผมจะใช้ไปทำอะไรนะฮะผมว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้มาถึงตอนนี้แล้วผมว่าหลายๆคนน่าจะมีความคิดเหมือนผมบ้างนะไม่ก็ลองเดาๆดูเล่นๆกันก็ได้นะครับไอ้ราวตากผ้าตัวนี้ผมจะเอามาทำอะไรกันนะฮะวันนี้ก็แค่ทดลองเอามาใช้งานให้ดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ย้ายตำแหน่งนะฮะส่วนคนที่รออยู่นะครับสำหรับบ้านใต้ดินของพวกเรานะครับใจรอกันอีกแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้พวกเราขอเคลียร์บ้านของมาซารุให้จบก่อนแล้วกันนะครับเราจบจากบ้านใต้ดินไปเนี่ยบ้านฮอบบิทที่ต้องใช้ในการเจาะภูเขาเข้าไปนะครับหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวพบกันนะฮะ
ตัว เนาะ เนาะ ผม หรือ กด นะครับ